โอ้ ร้อนเอาการเหมือนกันนะเนี่ย บรรยากาศแบบนี้มันต้องหาน้ำอาบ หาน้ำแช่สักหน่อย แถวนี้น่าจะมีบ่อน้ำนะ เดี๋ยวหาถามคนแถวนี้ดีกว่า
โอ้ย รถมันเป็นอีสังวะ เป็นหามันคือติดบ่ได้วะ
ช่างครับ ช่างครับ ผมมีเรื่องอยากจะถามหน่อยครับ
อีหยังวะ เออ ว่ามา
คืออากาศแถวนี้มันร้อนมากเลยพี่ คืออยากจะถามว่าแถวนี้มันพอจะมีบ่อน้ำไหมครับ คือผมอยากจะลงอาบ อยากจะลงแช่ครับ
บ่มี บ่มี
ครับ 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 ช่างทำไมโหดจังวะ อะไรวะ ไหนบอกว่าแถวนี้มีบ่อน้ำไงวะ หลอกกูปะเนี่ย เฮ้อ คนยิ่งร้อนๆ อยู่ เดินหาตั้งนานไม่เห็นมีเลย บอกว่าบ่อมี บ่อมี อะไรวะ ลูกพี่ครับ
ฮะ
ไหนลูกพี่บอกว่าแถวนี้มีบ่อน้ำไงพี่ ผมเดินหาตั้งนาน ไม่เห็นมีสักบ่อเลย พี่หลอกผมปะเนี่ย ร้อนก็ร้อน
อ้าว กูบอกตอนใดว่าน้ำมันมี กูยังว่าน้ำมันบ่มี
เนี่ย พี่ก็พูดอยู่เนี่ย บ่มี บ่มี พูดวกไปวนมาเนี่ย อะไรของพี่วะ
กูก็เว้าอยู่มันบ่มี มึงบ้าบ่
บ่มี บ่มี ไงพี่ เออ ถูกปะ
มึงรู้จักบ่กูเว้านี่ น้ำมันบ่มี
น้อง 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 มานี่ดิ พี่เขาบอกว่าบ่อมีใช่ไหม พี่ก็เดินหาตั้งนานเนี่ย ไม่เห็นมีสักบ่อเลย สรุปมันคืออะไรวะ ไอ้บ่อมี บ่มีเนี่ย
บ่มีก็แปลว่าไม่มีไง
ฮะ อ้าว เหรอ กูผิดเหรอเนี่ย
มึงบ้าบ่